มีหอมเจียว และกระเทียม ต้องผัดให้มัน เข้าที่ก่อน รู้ได้ไงเข้าที่ก็คือต้องให้หอมเจียวอ่ะ มัน ออกเหมือนจะสุกก่อน ขิงมันหอมเวลาผัดกับข้าว คือที่สุด อย่าใส่น้ำมันเยอะ ถ้าตอนลงไปข้าวเรามี น้ำต้มมันไก่ ไม่งั้นมันจะมันเกินไปเวลาหุงข้าวแล้วข้าวมันจะหม้อ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเราจะเร่งไฟก่อน เราจะข้าว
ต้องแทงแก๊ส หอมหอมนะครับ โอ้
เห็นว่าสมมติมันพอ
หอมมากเลยครับ
หนึ่ง เมื่อคืนก็อยู่นะแต่คงไม่มีโทรศัพท์ไป
ใส่ข้าวลงไปนะครับผม เป็นข้าว หอมนะครับ
ใช่
ข้าวมันไก่สูตรฉบับทำกินเองครับผม
ผัดให้พอน้ำมันสะเด็ดนิดนึงอ่าคือค่อนข้างงวด ตรงนี้มันยังมีน้ำอยู่ มันถึงจะได้ที่ เดี๋ยวรอให้น้ำตรงนี้มันแห้ง พอหมาดๆ
ข้างในวางโก้ เลย วางตัวเปีย
แล้วข้าวมันก็จะสุกพอดีใช่ไหม ยังไง
จะผัดให้มันเข้า เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราลงไปต้มในหม้อข้าวมันก็จะ
อืม
งวดกันมันจะผสมผสานกันความหอมมันจะอยู่ในเนื้อข้าวแล้วทีนี้ตอนนี้ผัดให้มันแบบว่า
อ๋อนี่
สะดุ้งไฟ
อ๋อนี่เรา ผัดข้าวที่เราแช่น้ำใส่กับเครื่องนะครับให้มันหอมก่อน
ครับ
แล้วเขาเราค่อยเอาไปหุงนะครับผม
อ่ามีกระเทียมมี
อ่า
หอมแดงหรือมีขิง
จะได้ รสชาติหอมนะครับผม
เนี่ยเราเริ่มได้แล้วเห็นไหมแห้งแล้วงวดแล้ว
พอ น้ำแห้งปุ๊บ
นิดนึงอ่าเขาเรียกข้าวผัด ผัดข้าวก่อน
เป็นสูตรของเขานะครับผม ผัดข้าวที่เราแช่น้ำให้เข้ากับเครื่องแล้วพอน้ำแห้งแล้วก็ไป
อ่าอ่า งวดแล้วปิดไฟเลย
อ่าพอนะครับแล้วก็
เดี๋ยวเราก็ไปลงหม้อ
ลงหม้อหุงนะครับคราวนี้ ข้าวเราก็จะได้หอมน่ากินนะครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยครับผม รอดูขั้นตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ เราเอาลงหม้อครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ลงหม้อครับ จากการเราผัดเสร็จเรียบร้อยเอาลงหม้อ ไปหุงครับผมให้ขึ้นหม้อหอมๆครับ ข้าวมันไก่สูตรเด็ดครับผม เผื่อใครเห็นอยากเอาไปทำกินเองนะครับผม สุดยอดเลยครับผม แล้วใส่น้ำนะครับเนี่ย
ใช่
อ่า
นี่ก็หอมแล้วเนี่ย
นี่หอมมากเลยครับเนี่ยใส่หม้อครับเรียบร้อยแล้วผัด
เออนี่ก็ นี่ก็มีกลิ่นหอมแล้ว
ลงหม้อหอมๆนะครับเดี๋ยวแต่ไป หุงครับต่อไป
เดี๋ยวมาดูตอนถึงเสร็จแล้ว
ขั้นตอนต่อไปครับ นี่เราก็เอาน้ำซุปที่เราต้มแล้วครับผม
มันไก่
น้ำมันไก่นี่ครับผมที่เราต้ม เอาใส่ข้าวที่เราผัดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราไปหุงครับผมเนี่ยตักใส่หม้อครับ ตักใส่เท่าที่เราจะหุงให้ข้าวสุกนะครับผม
เอาเฉพาะมันมันมัน
นี่ตักเอามันๆแบบนี้ครับหอมๆครับผม มันไก่
เป็นกินตามร้านก็จะใช้น้ำมันพืชใส่ลงมาในข้าว
นี่ตักเอาที่มันๆนะครับเอาใส่ข้าวเราไปหุงครับ
มันไม่อร่อย
สูตรนี้เอาไปทำกินได้เลยนะครับผม หอมๆรสเด็ดๆ ตักเอามันๆที่มันเป็นไข่ขึ้นมานะครับโอ้โห น้ำซุปนี่ก็หอมนะครับยิ่งไปหุงใส่ข้าวอีกหอมเข้าไปอีกเยอะครับ ตักเอาที่เป็นเป็นมันๆนะครับ ที่มันลอยขึ้นมานะครับโอ้โหตักเลยครับ
พอท่วมข้าว
เอาพอท่วมข้าวนะครับผม
เดี๋ยวเราก็มาดูตอนหุงอีกที
พอเราข้าวเราแช่น้ำมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นหม้อเร็วนะครับ นี่เรียบร้อยครับผมไปหุงเลยครับ
จริงๆกลัวมันต้องร้อนมันเย็นว่ะ
จากที่เราหุงข้าวเสร็จนะครับผม นี่ ข้าวมันไก่ของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับผมหอมๆครับผม
อืม เป็น ชิ้นๆเลย
อ่าเป็นเม็ดหอมๆร้อนๆครับผม สุดยอดครับผม